ก่อนที่ท่านไปรับชมทรัพย์ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องนายหัวทัวร์อสังหา และเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน by IQI ด้วยครับนายหัวทัวร์อสังหา กับช่องที่มีทรัพย์เพื่อการลงทุนให้ท่านได้ติดตามกันมากมาย
อร่อยเลยนะครับ
ถ้าไม่กินแปลว่ามาไม่ถึง ต้มเลือดหมู
ร้านเกาเหลากรุงไทยครับ สวัสดีครับผมมาดนายหัวทัวร์อสังหานะครับวันนี้ผมขอพาทัวร์ในพื้นที่ จังหวัดสมุทรสงครามนั่นคือแม่กลองร่วมกับน้องฟ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้าสกาย IQI Thailand ค่ะ
เป็นไงครับน้องฟ้าเมื่อเช้าเราได้เดินในตลาดแม่กลองแล้วเป็นไงฮะ
ทั้งอิ่มทั้งมีความสุขมากเลยค่ะ ในการที่แบบได้กินแต่มาทำงานด้วยได้กินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แน่ละโอ้เห็นบรรยากาศความ
กินทุกอย่าง
การวิถีการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของคนแม่กลองแล้วรู้สึกว่ามันได้บรรยากาศได้ความคึกคักดูอะไรต่างๆนะ
ใช่ ยังมีวิถีชีวิตที่แบบว่าใช้ชีวิต มีธรรมกับธรรมชาติใช้ชีวิตอยู่ริมน้ำอะไรอย่างนี้ยังจริงๆหาจะเริ่มหาดูยากแล้วนะคะในการใช้วิถีชีวิตแบบนี้
ใช่ใช่เกิดความประทับใจมากๆนะฮะเราไปทำอะไรบ้างเมื่อเช้านะ
เมื่อเช้าอย่างแรกกินค่ะ <laughs> ขนม
แหม
ฟ้าชอบมากคือขนมก็เยอะคือแล้วก็เป็นขนมไทยอะค่ะอนุรักษ์ทั้งวัดเรื่องของวัฒนธรรมการกินการเที่ยวการสักการะบูชาไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่แม่กลองนี่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆนะฮะแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะฮะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ สมแล้วล่ะที่ว่ามีเรื่องของอาหารที่หลากหลายนะฮะมีแหล่งวัตถุดิบอะไรต่างๆนี่ซึ่งในพื้นที่แม่กลองนี่คือเป็นพื้นที่การเกษตรมีอะไรผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผลไม้ต่างๆเยอะแยะมากมาย
อ่า ใช่ผลไม้อะไรเยอะแยะมากมายผลไม้มีทุกฤดูอะค่ะในโซนนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่นะฮะซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของเราคืออะไรเรามาดูที่ดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
ก็อยากให้เห็นนะเพราะว่านอกจากที่ดินแล้วอะค่ะที่สามารถจะเป็น ทำที่พักบ้านอาศัยหรือว่าทำธุรกิจอะค่ะคือมันยังเป็นปากทางที่เราจะเข้าสู่ภาคใต้ด้วยนะคะตรงถนนเส้นนี้
อ๋อโอเคนี่แหละคือตอนนี้ผมกับน้องฟ้านะฮะก็มายืนอยู่ริมถนนพระราม
อ่า
2ช่วงกมที่ 79 นะครับ เป็นถนนที่มุ่งสู่ภาคใต้เป็นถนนทางหลวงสายหลักที่มีขนาด6ช่องจราจรแล้วก็มีแนวถนนที่พร้อมที่ขยายเป็น8หรือ10ช่องจราจรได้อีกในอนาคตนะครับถือว่าเป็นถนนสายหลักสู่ภาคใต้นะฮะ
ได้ ใช่ ใช่ค่ะ
และยิ่งตอนนี้เป็นไงมีทางด่วนขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่มีทางด่วนที่ตรงมาจากพระราม 3นะคะที่จะมาลงตรง
บ้านแพ้ว
นครปฐมบ้านแพ้ว
บ้านแพ้วบ้านแพ้ว
แล้วก็คือจากบ้านแพ้วมาตรงเนี้ยค่ะก็ถือว่าไม่ไกลเลยใช
ก็ ไม่ไกลใช่ใช่ก็สะดวกในการเดินทางนะครับ
่ ใช่ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้เห็นบอกว่ามันเป็นที่ดินที่สวยมากๆมันมีมันสวยยังไงน้องฟ้า
มันสวยมันสวยยังไงตอนแรกขอเปิดด้วยราคาค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะถือว่าเรา
อ่า
survey มาละแปลงเนี้ยเราปล่อยที่ราคาที่ถือว่าถูกมากดีมากดีที่สุด confirm เลยค่ะและที่สำคัญนะคะเป็นที่ดินแปลงใหญ่หน้ากว้าง120เมตรนะคะความลึกนะคะก็อยู่ที่135เมตรนะคะ
โอ้โห
ถือว่าแบบว่ารถ10ล้อตีวงสองรอบได้เลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมุติจะทำเป็นโรงงานเก็บของเป็นคลังสินค้านะคะอันนี้ไม่ต้องคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ต้องห่วงกับที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ
อ่าใช่ใช่เป็นโกดังเป็น warehouse นี่ได้เลย่ใช่ไหม
ใช เป็น warehouse ได้เลยรถ12ล้ออะไรรถพ่วงตีวงได้เลยค่ะ
รถพ่วงนี่ได้ เทรลเลอร์เข้าได้สบายสบาย
ใช่เขาได้สบายสบาย แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ตรงนี้ค่ะใกล้กับโรงงานนะคะชื่อโรงงานบริษัทโกเบสนะคะซึ่งเป็นโรงงานที่เก่าแก่แล้วก็อยู่มาอยู่ถึง30กว่าปีได้เลยนะคะก็คือเชื่อมั่นได้เลยว่าในแหล่งโซนนี้แหล่งธุรกิจนี้นะคะให้รีบมาจับจองได้เลยเพราะว่าโรงงานนี้เขาจะอยู่ตรงนี้ได้
และด้านขวาและด้านขวาแล้ว
ด้านขวาตรงนี้เท่าที่ทราบมา
เห็น เห็นกำลังก่อสร้างอยู่นี่
ใช่กำลังก่อสร้างอะค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารเช่นกัน
เป็นอะไรฮะ เหมือนกันเลยไหมโอ้โห
ใช่ซ้ายขวานี่เราก็มีปั๊มปิดหัวปิดท้ายเลยนะคะมีทั้งปั๊มเอสโซปั๊มบางจากเลย
ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่รอบๆนี่คือพัฒนาแล้วว่างั้นเออ่ใช่ไหม
ใช พัฒนาแล้ว
ด้วยที่ดินมันหน้ากว้าง120ลึก 135ก็ถือว่าเกือบจัตุรัสเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วคือถ้าดูจากโฉนดนะคะที่ดินแปลงนี้ค่ะถือว่าเป็นหน้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแต่ถือว่าเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเหมือนกันถือว่าแปลงสวยมาก
แล้วสังเกตนะ ถมแล้วยังเนี่ย
อันนี้ถมแล้วค่ะ
ทั้งแปลงด้วยใช่ไหม
ใช่ทั้งแปลงค่ะ คือไม่ต้องเสียเงินถมเพิ่มเลย เพราะว่าระดับพื้นที่ดินตรงนี้กับถนนนะคะเกือบจะเป็นระดับเดียวกันเลย
ใกล้เคียงกันนะอยู่ระดับเดียวกันประมาณนั้นใช่ไหมโอ
ใช่ใกล้เคียงกัน ใช่ค่ะ ถ้าเป็นที่ดินแปลงอื่นเราอาจจะต้องมาเสียเงินถมอีกเยอะเลย
้
แล้วถมในขนาด9ไร่แบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เงินน้อย
แล้วจากนี่นะจากจุดนี้ไปถึงแยกวังมะนาวนี้โอ้โหก็ระยะทางนะก็ประมาณไม่ถึง10 กิโลแล้ว
ๆใช่ไม่ถึง10 กิโล แล้วก็ที่สำคัญขอ
จุดนั้นเนี่ยมันมีจุดที่ขึ้นลงทางด่วนได้ด้วยนะที่ในอนาคตที่ทราบมานะ
ใช่อีกจุดหนึ่ง ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกแหล่งสถานเที่ยวอีกที่หนึ่งที่คนต้องไปเช็คอิน ก็คือเราจะต้องไปอะไรนะชะอำหัวหินตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องผ่าน
ชะอาม เดี๋ยว ก่อนถึงชะอำนะนี่ตรงนี้มีของดีนะน้องฟ้า
อะไรเอ่ยหนูพลาดอะไรไปอ่ะ
โอ้โหดอน ห้อยหลอดให้
อ๋อเออใช่ต้องไป
ดอนห้อยหลอด
อะไรนะสไลด์ดิน
ไปกราบไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลม
แล้วก็หลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อเพชรเนี่ยนะครับแล้วก็อะไรอีก
อ่า ตลาดอัมพวาอันนี้หนูชอบไป
ตลาดอัมพวาโอ้โหใช่ใช่ใช่
ใช่ชอบมากเพราะว่าจริงๆอ่ะจังหวัดสมุทรสงครามอัมพวาค่ะคือเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พักที่เที่ยว
สมุทรสงครามเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆทางบกเนี่ยผลไม้คุณจะเอาอะไรอ่ะ
ใช่ มะพร้าว มะพร้าว
<laughs> ส้มโอขาวใหญ่พันขาวใหญ่
เออส้มปลาทูปลาทู
ปลาทูใช่ไหมไหนขึ้นชื่อเลยนะลิ้นจี่โอ้โหทางทะเลอะไรปลาทูหอยหลงหอยหลอดอะไรโอ้โห
เออ หอยดองหอยดอง มีกอบมีกอบ
มี <laughs> แม่เนี่ย
ของกินนี่ <laughs> นอกจากขายที่ดินเก่งแล้วก็ยังกินเก่งด้วย
พูดถึ งของกินแล้วนี่ไม่มีใครเกินเธอแล้วนะ <laughs>
<laughs> ดูจากหุ่นได้ค่ะดูจากหุ่นอุดมสมบูรณ์
นี่นะครับ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีเป็นพื้นที่เป็นที่ดินที่ แปลงไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีไซส์ก็9ไร่2งานกว่าใช่ไหมน้องฟ้านะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะเหมาะมากนะฮะคุณจะทำเปิดกิจการอะไรต่างๆนะฮะก็ได้ทุกอย่างนะเพราะมั่นด้วยความที่มันติดถนนพระราม
ใช่ใช่ ใช
2นะฮะแล้วถ้าเกิดคุณสนใจจริงๆนะให้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอยาก
ได้เลยมาที่พวกเราสองคนนะคะจากถ้าเบอร์ฟ้าก็ติดต่อที่เบอร์
เบอร์อะไรฮะ
0829261459 นะคะและส่วนพี่มาศ
ก็089นะครับ810 1282นะครับ ก็ นอกจากนี้แปลงนี้แล้วนะฮะจริงๆแล้วเราเนี่ยมีที่ดินอีกเพียบที่รอให้คุณได้ติดตามนะฮะใครสน่ใจก็ติดตามเพจได้เลยนะฮะเพจ
ใช่ ใช อุ้ยพูดแล้วขนลุกเลยมีแปลงที่พี่มาศมีโหแปลงนี้เด็ดมากถูกมากจริงๆแต่ว่าอยู่ที่จังหวัดราชบุรีใกล้เคียงใกล้เคียง
<laughs> ก็เดี๋ยว เราจะไปทำคลิปที่นั่น
ใช
นะฮะไป่ถ่าย บรรยากาศไปถ่ายภาพนะฮะให้
เอ้ยมีที่เด็ดอีกที่หนึ่งที่ดินแกรนด์แคนยอนของสมุทรสงครามเอ
แต่ รอติดตามครับรอติดตามจากเพจไหนบ้างครับติดตามได้เลยฮะ
อ จากเพจ Sky IQI Thailand ค่ะแล้วก็เพจ
นายหัวทัวร์อสังหานะครับนะ
เดี๋ยวเราจะเปิดเพจเพิ่มนะนายหัวทัวร์กินค่ะ
<laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ